มาดิ เฮ้ย ตับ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  เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกที ผมขอแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม Rov ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป หรือใครที่อยากขาย ไอ ดี เกม Rov ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์ แปดหมื่น ขึ้น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป สวัสดีชาวโคเรียทุกคนนะฮะ วันนี้เรามาขี่ดาบกันของ Murad กันนั่นเองนะ <laughs> คือวันนี้นะฮะเรามารีวิว skin ใหม่กันนั่นเองนะฮะเป็น skin เอ่อ Murad นะฮะ skin ใหม่นะฮะของตัวของอ่ามีคนในเพจนะฮะฝากมาให้นะต้องขอขอบคุณน้องคนนั้นหรือพี่คนนั้นที่ฝากมาให้กันด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับ skin นี้นะฮะคือผมไม่ได้เติมไงเออผมไม่ได้เติมตัว skin นี้แต่ว่ามีคนเอามาให้ผมรีวิวก็ต้องขอขอบคุณมากมากเลยนะครับณจุดจุดนี้แล้วโจ๊กเกอร์ยะโอเคโอเค ผมรู้ว่ามันจะชอบวิ่งตัดตรงนี้นะ <laughs> carry ทุกคน เวลาเข้ากลางทำไมต้องวิ่งตัดตรงนี้อะโลกแต่มันเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะต้องขอขอบคุณน้องน้ำมากๆเลยนะครับที่ส่งมาให้นะฮะหรือจะเป็นพี่หรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับ Murad skin นี้ขอบคุณมากครับ นะครับวันนี้นะฮะใครใครที่อยาก เขาเรียกว่าอะไรนะใครที่อยากให้ผมรีวิว skin นะฮะแต่ผมขอเป็น skin ใหม่นะอ่าก็สามารถเอามาให้ผมรีวิวได้นั่นเองนะครับผมโอ้โหแล้วแบบ skill สองค่อนข้างที่สวยมากเลยเนาะ เออวันนี้เราจะมาเล่น Murad กันให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะดีแหละอย่าเพิ่งยืนนะลูก solo rank ด้วยเนี่ย <laughs> เอาตัวเข้ามาลดดาวเล่นโอ้โหสวยสวยจริงสวยจริงต้องบอกว่าสวยจริงเอ้ยได้แล้ว first blood โอ้โหสวยจัด ฟาร์มก่อนนะฮะค่อนข้างฟาร์มช้านิดนึงนะฮะ ตัวแรก อืม skin วาเลนไทน์นะครับวันนี้เราเจอเป็นอ่า ไอโออีป่าด้วยนั่นเองนะครับผมเฮ้ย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  เขาไม่มีไหนเขาต้องเสีย flicker อะ เอื้อ เอื้อ อ้าวว่าขาด อึบอึบโอ้โหว่าขาด เคลียร์คลิปอยู่เลยเหรอ โอ้ย ตะเปรต มันต้องเป็นอะไรฉีฉีฉีโลมเหรอหรืออะไรวะไวเลตโลม โอ้โหมันจะได้ป้อมบนแล้วด้วย ดูซะก่อน ไม่ธรรมดานะครับ นะฮะโอ้โหเมื่อกี้ งานแห้งนะครับ โอเคฟาร์มสองกองจะได้ฟาร์มเร็วขึ้น โอเคโอเคโอเค ฟาร์มฟาร์มเดี๋ยวจะได้ขึ้นมีแก๊งบนเอามูลง Murad เออเอาให้มันได้หน่อยเพื่อนเออโดนฆ่าอีกเอาอีกกู เอากี่ได้ฆ่าด้วยเฮ้ยรวบรวบโอ้โหรวบไม่ได้ครับ flicker อืมไม่ได้ครับผมได้บนนะเนี่ยเอาจริง อึ๊บอึ๊บโอ้โหตันด้วย นี่ไงตายซะ <laughs> ไม่แล้วเอาอีกครึ่งหลอดไป โอ้โห ป้อมก็ยิงกูจัง ยิงเท่าไหร่วะน่ะป้อมน่ะ <laughs> ป้อมก็ยิงผมจังเลยอย่างเมื่อกี้เนี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตายนะโอ้โห double kill triple kill ครับจังหวะนี้ถ้าผมไปผมก็จะเป็น quad kill แล้วเดี๋ยว ขึ้นมาจากล่าง <laughs> ขึ้นมาจากล่างอะ ไอ้เบ้อ โอ้โหโดนได้ปะน่ะ เราไม่ได้บนด้วยนะก็ขึ้นมาจากล่างครับผม มาช่วยไฟท์แล้วเอาอีรอดด้วยจังหวะเมื่อกี้นี่ อืมไม่ก็ โอ้โห ตายครับ บอกเลยว่าอันติค้างด้วย <laughs> ว่าแล้วทำไมมึงยืนนิ่งๆ ค้างเหรอ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราเจอเอาอีด้วยไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวแหละเราเซียนอยู่ ชิบหายโดนดักว่าแล้ว <laughs> โดนดัก แม่งวิ่งเข้าเงาเลย โอ้โห สุดจริงๆคนคนนี้ มันหนาด้วยนะประเด็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบ damage หลบความเจ็บปวดทุกอย่าง โอ้โหยังโดนอันนี้อีกกระสุน โอ้โหด้านล่างโอ้โหโอ้โห โดนยับครับ โอ้ยทำไมมันไม่ถึงอ่ะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตัวหนึ่งแล้วไง โอ้เดี๋ยวเขาได้อะไรขนาดนั้นวะน่ะเฮ้ย สี่ห้าตัวอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ แล้วเลนบนไม่มีใครดันเหรอไอ้ป้อมบนนะนี่เอาจริงเนี่ย เอาจริงๆได้ป้อมบนนะครับ เราได้เจาะเกราะก่อนนะฮะ โอเคได้ป้อมบนแล้ว โอเคเพื่อนเล่นล่างไปโอ้โหโอ้โห กวนติไม่ค่อยออกไงเป็นไง โดนดักปะเนี่ยเราโอ้โหตรงกลางสี่คน หายหมดเลย ไปไหนไม่รู้ยิงเราปะเนี่ย โอ้กดยิงรัวๆน่ะเดินมาตรงๆขนาดนี้ ไอ้บ้าเอ้ย แต่ผมอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เพลงกรจะมาทีครับผมอุ้ยอุ้ยเอาแล้วนัวแล้ว จังหวะเราฟาร์มพอดีเลย โอ้โห เจ็บว่ะ โอ้โห มันฟาร์มเสร็จพอดีเลย เอาดิเอาดิ เรียบร้อยเรายังไม่ได้เซเบสสแลชใส่มันตายเลย <laughs> จะไหวปะเนี่ย เฮ้ย shutdown สวยอยู่ ใครมากันการดูซิ ไม่มีใครมากันฮะ โอเคน่าจะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเข้าเข้าจริงเหรอ โอ้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะมันไม่มี skill หนึ่งตอนที่เราจะ fight ตลอดเลยอ่ะ โอ้ยงี้แล้วนะ เฮ้ยใหญ่หัวโยก
When my blade falls, so too does my enemy.
เอาอีกไปไหนเอาอีกไปไหน เอาอีกไปไหนเฮ้ นี่ไงเอ้ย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 ทำไมเอ้ย มันตีไม่ออก โอ้โห มัน
Show her gender.
มันไม่ตายสักทีวะน่ะเฮ้ย เอาอีกมาดิ เฮ้ย ตับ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  นี่ไงบอกเลยว่าอันติไม่ต้องกด ฮึ ฮึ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 อ้าว สวยครับสวยครับสวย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 มีคนแทงป้อมให้ จังหวะนี้กดผนิตไป เฮ้ยชึบชึบชึบอึ๊บ หลบหลบความเจ็บปวด สวยจัดจัด สวยจัดจัดสวยจัดจัดบอกเลยว่ายิ่ง skin แพง ยิ่ง ulti แรงนะจ๊ะเย้แค่ <laughs> ผมชอบเสียงฟังมันนะชงแชงชงแชง ปั๊บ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 โอ้โหดูคือ Dimension Slash สวยมากเอาจริงเอาจริงนะ มันสวยมาก เนี่ย Dimension Slash มันเป็นแบบอันใหญ่ๆอ่ะแบบสวยมากสวยจริง แล้วก็ดูแรงไงดูแรงดูแรง ทำไมอวยจังวะ กาลิน่าก็ไม่เห็นจ่าย กาลิน่าน่าจะให้ผมเอามารีวิวให้เนาะเออแบบ อะไรอย่างนี้โอ้โหแบบไม่ไหวเลยอ่ะเราต้องมาเติมเองอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ซึ่งผมก็ไม่เติมไง <laughs> ถ้าเป็นนาคอสผมจะเติมอยู่ ฮึด ตายซะ เฮ้ย โอ้ยเก็บจะไม่ถึงสีแตกเลยกูตายห่านแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่นะไล่อะไรขนาดนั้นน่ะ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน โอ้ยเรียบร้อยทำไมเรามันตายแค่ตัวเดียวอะตัวที่เราล้วงอะแล้วตัวอื่นอะ ตัว ตัวอื่นนะ ทำไมมันตายแค่ตัวเดียวที่เราล้วงอะแล้วตัวอื่นอะเพื่อนดามง damage ไปไหนหมดอะลูก เฮ้ยตีคลิป นี่ไง หนีไม่พ้นความเจ็บปวดหรอกบอกเลย เรียบร้อย บอกเลยว่าหนีไม่พ้น Murad แบกด้วยจัดไปครับ พยายามอยู่กับเพื่อน พยายามอยู่นะจ๊ะ
When my blade falls,
ต้องตั้งมันตีใกล้ปะเนี่ย
does my enemy.
ตั้งมันตีใกล้ฮะเมื่อกี้แบบหัวสั่นยับเลยจะตีคลิปหัวสั่นยับเลย โอ้โห
Instant kill across time and space.
ขอได้ไหม โอเค ขอนะขอนะ ฮึบเอ้ยโอ้โหไวจัด เดี๋ยวดิดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ ปั๊บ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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโดนดัก เอ๊บอ้าโอเคครับเมื่อกี้เราแบบตีกับสู้ได้แล้วแค่ฮิตอีกฮิตเดียวเอง โอ้ยแบกกิดบัฟน้องๆผมจะแบก ผมจะแบกเอง เอามังกรก่อนเพื่อจะได้เผาผลาญ สวย สวยครับ โอเคเฮ้ย อะไรอะไรเล่าอะไรเล่าไปแล้วอะไรเลย อะไร โอ้โห มาขนาดนี้ ทีวีเพื่อคุณไหมล่ะ
Amazing.
นี่ไงอุ้ย ตายว่ะตาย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 อยู่ โอเคโอเค ตายอยู่เนี่ยแก้ทางแก้ทางแก้ทางตัวใหม่ไม่รู้แก้ทางได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้วแต่ว่าคลิปยังไม่ดัน ได้ตัวหนึ่งไหมน่ะโอ้โหสักตัวเถอะเพื่อน
When my blade falls, so too does my enemy.
มาดิ เน็ตทรูเฮ้ยไม่ผมก็ใช้เน็ตทรูนะอย่าอย่าว่าเน็ตทรู <laughs> ผมก็ใช้เน็ตทรู ยังเห็นดีอยู่เลยไม่เห็นเป็นไรเลย จ้า กลับก่อน <laughs> ก็อย่างชอบ นี่มาเร็วรวมเร็วรวมรวม กลับบ้านก็ได้วะกลับบ้านแล้วไปปล่อยเอ้ยรวมปะเนี่ยรวมรวมรวมไม่กลับแล้วเร็วมา เร็ว ต้องกลางนะครับต้องกลาง โอ้เจ็บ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 อย่าฟิกอย่าฟิก หายแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยโอ้โหมันมันพุ่งมาอย่างนี้เลยเอ้ย หายแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ยอย่ามึงยังไล่กูอีกเหรอ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อูม้ามันออกมาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าจะดักม้าไม้มีอันติเนี่ยเอาคองไหม จะได้จบบ้านจะได้จบจบกันไปสักทีจะได้เดี๋ยวเฮ้ยโดนปิดหลังชิบหายแล้วโดนผลักกลับไป จังหวะนี้นะฮะเราจะเนียนเข้าบ้านฮะเขาบวกกันนัวครับ เขานัวกันจัดครับ เขานัวกันจัด <laughs> เขานัวกันจัดครับผมเขานัวกันจัด <laughs> เขานัวกันจัดเขานัวกันจัดเขานัวเหรอบอกเลยถ้าไม่ทำอย่างนี้นะแม่ชนะ <laughs> แน่นอนไอ้บ้า โอเคครับผมอันนี้เป็น ไอ ดี ของท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่ง ไอ ดี มาให้ผมนั่นเองนะครับ damage ทำมาได้ไหนเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ไม่ ธรรมดาอยู่แล้ว ก็ skin นี้ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ <laughs> โอ้เราตายไปสามแบบงง damage ทำไปแสนกว่านะฮะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye